ใครต้องการให้กรรมดีส่งผลในปัจจุบันนี้ทันที พุทธเจ้าบอกให้ทำสมาธิแปดระดับ ตั้งแต่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ อันใดอันหนึ่งก็ได้ ปฐมฌานเป็นยังไงเอาขั้นต้นก่อนเลย โยมทำสมาธินั่งรู้ลมหายใจเข้าออก นะ ให้โยมละอกุศลสามอย่างคือกามพยาบาทเบียดเบียนนะหรือละนิวรณ์ห้า นั้นถ้าโยมละนิวรณ์ห้าหรืออกุศลวิตกสามอย่างได้กามพยาบาทเบียดเบียน พุทธเจ้าก็เรียกว่า เธอได้ปฐมฌานแล้วความสงบในระดับที่หนึ่ง และเป็นไปพร้อมเพื่อนิพพานได้แล้ว และกรรมคือการกระทำครั้งนี้ จะส่งผลให้ในปัจจุบันก่อนกรรมอื่นเนี่ยถอยไปก่อนรอก่อน นี่เป็นกรรมหนักฝ่ายดี นะ ปกติเราทราบแต่กรรมหนักฝ่ายไม่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำพระพุทธเจ้าให้ห่อเลือดทำสงฆ์ให้แตกแยก อันนี้จะส่งผลในปัจจุบันนี้เหมือนกัน และปิดกั้นมรรคผลนิพพาน แต่สมาธิแปดระดับคือกรรมที่จะส่งผลในปัจจุบันอีกเช่นกัน นะ นั่นนี่ทราบเหตุปัจจัย